วันพฤหัสบดีที่ สิบ เมษายน สองพันยี่สิบห้า หัวข้อ อภัยโทษ ข้อพระคัมภีร์ ลูกาบทที่ ยี่สิบสาม ข้อที่ สามสิบสามถึงสามสิบสี่ ก กล่าวว่า เมื่อมาถึงตำบลหนึ่งที่เรียกว่ากะโหลกศีรษะ เขาจึงตรึงพระองค์ไว้ที่กางเขนที่นั่น พร้อมกับผู้ร้ายสองคนนั้น ข้างขวาคนหนึ่ง ข้างซ้ายคนหนึ่ง ฝ่ายพระเยซูจึงทรงอธิษฐานว่า โอ้พระบิดาเจ้าข้า ขอโปรดอภัยโทษเขา เพราะว่าเขาไม่รู้ว่าเขาทำอะไร ข้าพเจ้าสงสัยว่าคนเหล่านั้นที่ได้ยินพระเยซูทรงตรัสคำนี้กำลังคิดอะไรอยู่ เขาคิดว่าพระองค์ทรงเสียสติหรือเปล่า คงไม่ใช่เรื่องแปลก ถ้าพระองค์ทรงเป็นเช่นนั้น ว่าไปแล้ว พระองค์เพิ่งทรงถูกเฆี่ยนปางตาย และจากนั้นทรงถูกตะปูตอกตรึงกางเขน และคุณคงต้องเสียสติแน่ ถ้าคุณยกโทษให้กับศัตรูของคุณที่ฆ่าคุณ อย่างน้อย นั่นคือสิ่งที่โลกจะพูด แต่เราทั้งหลายที่เป็นของพระเยซู เรารู้ดีกว่านั้น เพราะเราเฝ้าดูพระองค์ทรงทำเรื่องในทำนองนี้ ซ้ำแล้วซ้ำอีก พระองค์ทรงล้างเท้ายูดาส ผู้ที่ทรยศพระองค์ พระองค์ทรงรักษาหูของคนที่จับกุมพระองค์ พระองค์ทรงปฏิบัติกับปอนทิอัสปีลาตด้วยการให้เกียรติและความเคารพ ว่าไปแล้วไม่ใช่เรื่องแปลกที่จะเห็นพระองค์ทรงยกโทษให้กับผู้คนที่ตรึงพระองค์บนกางเขน และนั่นเป็นสิ่งที่ดี เพราะหมายความว่าพระองค์จะทรงอภัยโทษเรา มนุษย์ทุกคนที่เคยกบฏต่อสู้พระเจ้า และทำให้พระเยซูทรงจำเป็นต้องช่วยกู้เรา ด้วยวิธีการที่เสียสละตนเอง และเต็มไปด้วยความรักแบบนี้ แม้กระทั่งตอนนี้ ความห่วงใยของพระองค์ก็ทรงมีต่อคนอื่น ไม่ใช่สำหรับพระองค์เอง การสิ้นพระชนม์ของพระองค์เพื่อเรา การเป็นขึ้นมาของพระองค์ก็จะเพื่อเรา และเมื่อพระองค์ทรงเสด็จกลับไปสู่สวรรค์ พระองค์จะทรงวิงวอนต่อหน้าพระพักตร์พระเจ้าพระบิดาเพื่อเรา เมื่อเรามีพระผู้ช่วยให้รอดที่รักเรามากเช่นนี้ เราจะไม่ได้รับการอภัยโทษได้อย่างไร เราอธิษฐาน พระเยซูที่รัก จิตใจของข้าพระองค์เป็นของพระองค์ตลอดไป อาเมน